Matichon Podcast.
MatichonPodcast ชีวิตของครอบครัวแม็คอิลรอย พงศาวดารของความมุ่งมาดแห่งชนชั้นแรงงาน โดยโกวิท วงศ์สุรวัฒน์ ชีวิตของครอบครัวแม็คอิลรอย พงศาวดารของความมุ่งมาดแห่งชนชั้นแรงงาน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา นายรอรี่ แม็คอิลรอย นักตีกอล์ฟอาชีพ มืออันดับ 2 ของโลก ชาวไอร์แลนด์เหนือ วัย 35 ปี ได้คว้าชัยชนะในการแข่งขันกอล์ฟประจำปีของเดอะมาสเตอร์ที่เมืองออกัสตา มลรัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา พร้อมทำสถิติคว้าแชมป์เมเจอร์ครบทั้ง 4 รายการ หลังเอาชนะจัสตินโรสด้วยเบอร์ดี้ระยะ 4 ฟุต ในรอบเพลย์ออฟสุดเร้าใจ เป็นการยุติการรอคอยของนายรอรี่ แม็คอิลรอย ที่คว้าแชมป์เมเจอร์แกรนด์สแลมได้ หลังจากที่พยายามเข้าแข่งขันแล้วถึง 11 ปี นายรอรี่ แม็คอิลรอย กลายเป็นนักกอล์ฟคนที่ 6 ในประวัติศาสตร์ ที่คว้าแชมป์เมเจอร์ครบทั้ง 4 รายการ ร่วมกับตำนานอย่างแจ็ค นิคลอส ไทเกอร์ วูด แกรี่ เพลเยอร์ ยีน ซาราเซน และเบน โฮแกน และการคว้าแชมป์เดอะมาสเตอร์ครั้งนี้ นายรอรี่ แม็คอิลรอย ยังได้รับเงินรางวัลมากที่สุดในประวัติศาสตร์เดอะมาสเตอร์จำนวน 4.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเงินรางวัลรวม 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อไปนี้คือความเป็นมาของนักกอล์ฟผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน ผู้ซึ่งเติบโตขึ้นมาจากชนชั้นแรงงานแท้ๆ ในหมู่บ้านบึงใหญ่ลึกแห่งหนึ่ง ณ ดินแดนไอร์แลนด์เหนือของสหราชอาณาจักร มีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ในเมืองโฮลีวูด มิใช่ฮอลลีวูดนะ เมืองโฮลีวูดในว่าน่าจะเป็นตำบลของนักบุญ ด้วยความเงียบขรึม และอากาศหม่นๆชื้นๆ ตามแบบเมืองฝนแห่งเกาะอังกฤษ แต่บ้านเล็กๆหลังนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นชีส กลิ่นผ้าอับชื้น และกลิ่นชีวิตชนชั้นแรงงาน ที่นั่นมีครอบครัวหนึ่งที่ใช้นามสกุลแม็คอิลรอย มีลูกชายคนเดียวนามว่ารอรี่ แม็คอิลรอย เด็กหนุ่มร่างเล็ก ผมหยิกดกดำ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม และสายตากระหายการฟาดสวิงกอล์ฟยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก บิดาของเขาคือแกรี่ แม็คอิลรอย มนุษย์ผู้ซึ่งปลงใจในวาระแรกแห่งความเป็นพ่อแล้วว่า จะยอมแลกทุกหยาดเหงื่อทุกเพนนี เพียงให้ลูกชายคนเดียวของตน ได้ยืนอยู่บนสนามหญ้ากอล์ฟอันเขียวขจี แม้สนามนั้นจะอยู่ไกลเพียงไหน แม้จะต้องแล่นเรือข้ามน้ำข้ามมหาสมุทร แกรี่ก็จะยอม เพราะในดวงตาของชายผู้ทำงานเป็นพนักงานบริการในบาร์ของสนามกอล์ฟตอนกลางวัน และทำงานทำความสะอาด และล้างห้องน้ำโรงแรมตอนกลางคืน ต้องเดินเท้ากลับบ้านเมื่อค่ำแบบว่าทำงานสัปดาห์ละ 100 ชั่วโมงทีเดียว มารดาของรอรี่คือนางโรซี่แม็คอิลรอย ผู้ซึ่งทำงานล้างจาน เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นแม่บ้านในที่พักนักท่องเที่ยว จนมือทั้งสองเหี่ยวย่นด้วยสบู่ก้อนราคาถูกที่กัดกร่อนผิวหนัง เธอไม่ได้มีเวลาทำผมในร้าน หรือออกไปนั่งจิบชาเบาๆยามบ่ายเหมือนผู้ดีอังกฤษ แต่เธอมีดวงใจกล้าแกร่งยิ่งกว่าแม่เสืออันมุ่งมั่นเพียงสิ่งเดียว คือลูกของข้าจักต้องไม่จมอยู่ในโลกของความจนเช่นเรา จะเรียกว่าครอบครัวแม็คอิลรอยเป็นวีรชนแห่งชนชั้นกรรมาชีพ ก็ดูจะไม่ใช่คำพูดเกินเลย เพราะในการปลุกปั้นนักกอล์ฟหนึ่งคนมิใช่แต่จะต้องมีไม้กอล์ฟดี มีสนามซ้อมประจำ มีโค้ชฝีมือเยี่ยม หากต้องมีแม่ที่ไม่ยอมหลับกับพ่อที่ไม่ยอมแพ้ เป็นเสาค้ำยันชีวิตด้วย มีคำกล่าวของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์อยู่ว่า ผู้ดีบางคนอาจตกต่ำจนเป็นขอทานได้ในชั่วพริบตา แต่ลูกชาวบ้านบางคนอาจปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดในโลก หากมีบันไดของความรักมั่นคง แม็คอิลรอยคือเด็กหนุ่มที่มีบันไดนั้น บันไดของความรัก ซึ่งไม่สั่นคลอน แม้ลมแรงฝนสาดเพียงใด ย้อนไปในวัยเยาว์ รอรี่มักซ้อมกอล์ฟครั้งแรกกับไม้เก่าๆ มือสองที่บิดาเก็บสะสมไว้จากสนามกอล์ฟประจำเมือง เด็กน้อยคนอื่นอาจนอนดูการ์ตูน หรือเตะลูกบอลกับเพื่อนๆ แต่รอรี่เดินไปสนามกอล์ฟตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้น เขาเอาลูกกอล์ฟใส่ถุงพลาสติกแทนถุงกอล์ฟ ใช้หมวกของลุงที่เป็นทหารผ่านศึก และตีลูกทุกลูกเสมือนเป็นศึกสำคัญแห่งชีวิตในยามเย็น หลังจากเขากลับบ้านมาเหนื่อยล้า เหงื่อโชกชุ่มทั่วร่าง แม่ของเขาจะตักซุปให้ถ้วยหนึ่ง พร้อมถามว่า วันนี้ลูกตีได้ไกลขึ้นไหม ไม่มีคำว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าไม่ไหว มีแต่กินเถอะลูก พรุ่งนี้ต้องตีให้ไกลกว่านี้ บิดาของเขานั้นพิสูจน์ความรักในแบบของผู้ชายที่ไม่พูดพร่ำ หากแต่ลงมือทำ แกรี่เคยมีความฝันเป็นนักกอล์ฟอาชีพ แต่โลกไม่ได้ใจดีพอที่จะเปิดทางให้ชายยากจนฝันกลางวัน แกรี่จึงเลิกฝันนั้น แต่แทนที่เขาจะขว้างทิ้ง เขาห่อมันไว้ในใจ แล้วมอบให้ลูกชายของตนเหมือนมรดกของพระราชา เขาทำงานล่วงเวลายอมรับงานสองกะ ยืนล้างแก้วเบียร์ในผับจนขาแทบทรุด และเมื่อได้เงินเดือนมา เขาไม่เคยซื้อรองเท้าใหม่ให้ตนเอง แต่เอาไปซื้อคอร์สกอล์ฟให้ลูก จ่ายค่าเดินทางไปแข่งขันในลอนดอน หรือแม้แต่ฝึกที่สกอตแลนด์เมื่อมีโอกาส มีคราวหนึ่ง แกรี่และโรซี่ลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ด้วยการรวบรวมเงินเก็บทั้งหมด ส่งรอรี่ไปแข่งระดับเยาวชนที่อเมริกา เป็นการเดินทางข้ามทวีปครั้งแรกของเด็กน้อย พ่อแม่ทั้งสองถึงกับต้องกู้เงินข้างบ้าน และทำงานเพิ่ม2เท่า จนแทบไม่มีเวลานอน เพราะรู้ว่าโอกาสเช่นนี้มาแค่ครั้งเดียวในชีวิต และโชคก็ไม่ใจร้าย รอรี่ชนะเลิศในการแข่งขันนั้น พร้อมสร้างความตกตะลึงให้กับแมวมองทั้งหลาย ที่ไม่เคยเห็นเด็กจากไอร์แลนด์เหนือมีวงสวิงเฉียบขาดขนาดนี้มาก่อน จากเด็กชายร่างเล็กในเมืองเงียบๆในไอร์แลนด์เหนือ เขากลายเป็นดาวรุ่งแห่งยุโรป และในที่สุดกลายเป็นมือหนึ่งของโลก ได้รับถ้วยรางวัลใหญ่ระดับเมเจอร์หลายรายการ ตั้งแต่ US Open PGA Championship ไปจนถึง The Open Championship และพ่วงด้วยเหรียญทองมากมาย แต่สิ่งที่น่าประหลาดกว่าความสำเร็จของรอรี่คือ เขาไม่เคยลืมบ้านหลังเล็กนั้นในฮอลลีวูด เขามักกล่าวเสมอว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นถ้าพ่อกับแม่ไม่ลำบากมาก่อน ในโลกที่ผู้คนวิ่งตามความฝัน โดยลืมผู้ที่ถักทอฝันนั้นไว้ให้รอรี่ แม็คอิลรอย คือหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังหันกลับไปกอดพ่อแม่แน่นๆ พร้อมบอกว่าพวกท่านต่างหากคือผู้ชนะตัวจริง บางทีชีวิตของรอรี่มิใช่แค่เรื่องของเด็กอัจฉริยะที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ หากแต่คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวกับพรแสวง ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของบิดามารดา และการสละความสุขของคนรุ่นอื่น เพื่อให้รุ่นถัดไปได้มีโอกาส และนั่นแหละคือความงามของชีวิตชนชั้นแรงงาน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ